และข้างหลังเจเจนะคะเขาก็กำลังแข่งขันกันดุเดือดเลยนะคะ แล้วเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆ ลูกน้ำเนี่ยก็ได้ถามโค้ชไปแล้วนะคะ กับกีฬาเทนนิสต่อไปนะคะ บุคคลต่อไปเจเจจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรู้จักกับนักกีฬาเทนนิสเช่นกันค่ะ นี่เขาเป็นนักกีฬาชายนะคะ ขอเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับชื่อธนิธิธารินพิรมนะครับชื่อเล่นชื่อเอิร์ธแล้วก็อยู่ชั้นปีที่4คณะ SIT ครับผม
คณะ SIIT นะคะ
ครับ
อย่างนี้นี่มาตั้งแต่กี่วันแล้วคะ
มาตั้งแต่วันที่13เอ้ย12ครับ 12
12 นี่แข่งไปยังไงนี่
ยังไม่ได้แข่งเลยครับ
นะ
ครับมาเตรียมพร้อมครับ
แล้วอย่างนี้พูดถึงความพร้อมแล้วได้มีการฝึกซ้อมแล้วก็ในการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็พวกเราก็เริ่มซ้อมจริงๆก็กันมาก็ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับจนถึงช่วงนี้ก็มีความพร้อมระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ก็นานอยู่นะคะพฤศจิกายนแต่ว่าตอนนี้ต้องเต็มร้อยแล้วนะ
นานอยู่นานอยู่ครับ เต็มร้อยครับเต็มร้อยพร้อมครับพร้อม
<laughs> แล้วอย่างนี้
ใจพร้อม
มีความหวังยังไงบ้างคะกับ กีฬาของเรา
ความหวังใช่ไหมครับ
ว่าแบบเราจะได้แบบเหรียญกลับไปบ้างไหม
จะได้เลยไหม ก็จะพยายามให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับเพราะว่าสายค่อนข้างหนักอยู่ทีเดียวโอเคครับ
เพราะว่านี่แต่ละมหาวิทยาลัยนี่เขาลงตัวทีมชาติด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับส่วนใหญ่ก็มีครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหวั่นใจแล้วก็ฝึกซ้อมกันมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วอย่างนี้นะคะ แข่งพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่พรุ่งนี้ครับ
อย่างนี้แล้วต้องให้เพื่อนๆนะคะ ชาวธรรมศาสตร์เนี่ยช่วยกันส่งแรงใจหน่อยค่ะช่วยพูดหน่อยเร็ว
ใช่ ช่วยเชียร์พวกผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
<laughs> นี่เขาพูดสั้นมากเลยนะคะนี่ที่ฉันพูดแล้ว
ง่ายๆง่ายๆพี่ได้ใจความ
ยังไงต้องขอบคุณมากนะคะยังไงนักกีฬานะคะ เป็นกำลังใจให้เขาด้วยแล้วกันนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ยังไงขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ